เอาไปเตาหมูไปอมไปจกอันเนาะไม่เห็นราบัางมั้งาวโคหรือเนาะเฮ้ยน้องเอ้ยเดียวเป็นน้ำยังไหงฝนตกเมื่อคืนมึงไปยักเนาะแล้วเป็นฝีนักแข่งเราเอาจจะเป็นผิดตัวนั้นนงผิดไข่ไม่ผิดผีแต่ว่าเอ้ใบกัดบ่บ่เจ้าตัดกันเองแหละโสดปล่อยหมูเล้ยวอันนี้เป็นยังบัาง นี่เไปปิ้นทางนั้นเข่าได้เนาะอ๋ออย่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าลงมือเฮ็ดแบบนั้นอ๋โโอบะบียังอันนี้อันนี้ผมโอ้เยเฮ็ดยางนี้ผมเฮ็ดยางนี้ผมทอดไข่ให้อันผัวก,กินนี่เป็นยี่บ่อทอดไข่นะบ่เป็นเอาแล้ววานนี้ <c oughs> มีแต่เจ้าบ่เห,นหกก็นใหยือ่อคนกินเลยเถอะ เอ๊ะประกาศตอนนี้ไลฟ์เสียบสวัสดพี่น้องบดสุขูสุคนพี่น้องเนาะบัดองสบอนว่าเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางงไทยอีกพ่ๆกับช่อง YouTube หวว่าวิงชาใจกันได้พี่น้องเนาะคือเก่าคือเดิมบรรยากาศพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ดินดอนตอนหญ้าของอ่าน้องอ่าใบไอเทิดไอเทิดอ่านางใบไอเทิด

ยาห้าบบุมีใชบุมียาที่โตมาเลยชุมเฮาวกะไรไม่รอดแล้วเป็นแบบนี้ไปสิทางป้ากับบุตรแท่นบุตรแท้งอาเงินเด้อะตัวสิพันแม่ก็บอกให้คอดผ้าบุมีเลยบุตรแทางเนาะนี่แหละก็บังให้เจ้าจผลิตยังไงผลิตแบบไรบ้านผลิตลูกเอาแล้วก้อยบังให้ดีเลยยาเงี้ยนะยาเง già đi vắt, già đi vắt, má con ănแทน. Ồ, hả? Hùa, nước, nước mít một miếng. Nó sẽ hả cái thứ đó, hả hùa ăn nhé, Mít một Mở thôi, mở thôi, ăn miếng một. Hùa trứng, mía chỉ ănแทน, đấy, nó ăn cái này. Mang, mang đồ cầm vào vô luôn. Check gì đây, nam cả nhà. Đói, đói, đói. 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 Đói, đói, ชื่อน้ำนะฮะอะยังอยู่อะอ้าวคนตาบอลไปอมไปจักอันเนาะออมใม่เราบังมาคับคอเรือเนาะอืมพี่น้องเลยเดียวเป็นน้ำทังไหนฝนตกเมื่อคืนไปยักเนาะแล้วเป็นฝีนั่งแขงเราอาจจะเป็นผิดตัวนั้นแน่ผิดไข่ไหมผิดผีแต่ว่าเอ้ใบกัดบ่บ่น้องกัดกันเองแล้วโทษปล่อยบูรีอันนี้เบ็ดเนาะพี่เนาะ อ๋ออันนี้บ่เจ้าไปใชัยนะเจ้าซื้อเป็นก้านแบบนี้เลยบอเขาขายแบบไรเป็นก้านแบบนก้านละสองบาทเออเขาขายเป็นเงินบาทเลยเนาะก้านเชื่องเงินใหม่เชื่องใหญ่ลูกยังมาพอและเชื่องไปอีกบ่เออเชื่องเงินจะไว้อออยู่ตงพงด้เงินนี่น้อยด้มึงให้กักโลกูสอดไว้ในแก้วนะมันมีเพนอือหลอ เอาไม่เงาเด้อเพาะเธอเด้อค้ำขึ้นบัน,นะน,นไม่ค้ำกลางขึ้นยังบันไปปินทางนั้นเข่าได้เนาะ <im itation> อ๋ออยอาเฮ็ดอยอาเฮ็ดอย่าลงมือเฮนะ็ดแบบนั้นอ๋อบอบียังอันนี้ตอนนี้ผมโอ้เฮ็ดยางผมเฮ็ดยางนีผม ทอดไข่ให้อันัวกินนี่เป็นยี่บ่ทอดไข่น่ะบ่เป็นแล้วบ้านนี้มีแต่เธอ้มจะาป่เห็นให้เพิ่นกินเธอใอราะไล่เสียบนน่ะบ๊อนั่งอยู่ใกล้ๆกันมีแต่อยากเสียบกันตลอดเนาะยากแล้วแบบคว่าถากันมาอยู่ที่ขอตค่อยู่หรอกพี่น้องมันกับอยู่นอกมูเน่บ่ได้ ขึ้นไหวกบผู้ไร้บ้านนี่พี่น้องก็ง่ายนึ่งข่าวนึงน้ำเขาวชานนี่จ้ะคือว่ามีอ,อยู่บาการนี่รดน้มอันนี้มันวาวสวยบอกเจ้าอ่าพอดีและหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำช่วยเจ้ามากเขาอยู่บ่ประเด็นเนี่ได้อันนี้ยังบ่ืุอบ่มากินกัน็ยังประเด็ขใอยากได้แว่นน้ำไอ้เธอซื้อไว้แว่นเด้ออันนี้พี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้นะพากันมาแล้วทางทีมงาน มันนี่ก็จะว่าเอาดีใจนะทั้งเอื้อกระไรเพิ่มสังโคบังอ่าจะว่ามีนกปูใหญ่เพิ่นซื้อที่ซื้อสร้างให้อ่าจะว่าข่วงได้พี่น้องเนกข่วงเพราะสมข่วงดูอ้ายก็ยังได้แวันพี่น้องเด้อี่เห็ุให้เป็นแว่นไม่เท้าอ่ะนะเห็ุในกอนมือนั่นนะเราเอาจิ้เรือไมดแว่นเลยก็เป็นเฉยบอกพี่เห็ุให้นะไม่เท้าอ่ะนะไม่เท้ายังป้าเตียวไม่ได้คอยมามัเด่นบ่มือนี้บอกไหมมามือนี้บ่ โอ้ยได้ค่ะเป็นสาวเธอว่าเธอนึงฝนตกบ่แล้ง oh, อีกขอเฮงอีกเด้เนาะยังไม่สร้าง่อยมาเป่าฝนตกนะบ่มื้อนี ja ้ได้อะวดเนาะกอนึงคุมยดูมันหามน้ําเด้อบัดนี้เนาะน้ําไส้ด เดือทางเดือยยังได้นเนาะถังไงต้องเอาเพื่อเอาตักน้ำมาไว้ใช่อยู่ในี่ใกล้ๆเด้หามาเด็มาถกแค่ทางใหญ่งามเปล่าเป็นแหวนใหม่ฮ่าฮ่าฮ่ตกตอนแรกกะตวงไว้นำ้ำนัดฟันกันได้โอ้ยจกตาคอยตั้งอันคือว่าคือว่าเครื่องคือว่าขนออกมาหลายอยู่จากนาลุงเงินมือนอไปทาง้งใดไม่เถอะ เดินมือฮุบออกมาจากหน้าดวงเงินมื่นป้าอยู่ฝูงเจ้าอ๋อยังเจียวมาอยู่บ่ให้มันมีกระตุกกระตีบก,ก่อนเนาะอืมกระตุกแน่คือว่ามันมีกระเนาะไอ้บางอันนี้น,น,ะน,ะน,น,นะเราเป็นไอ้บางไอ้บางเฮ้ยโบเมนไหนเนาะจะเป็นบางตะกี้สาดเต็กะะี<อ> เ่าแ<ป>นวขมใช่งงเนาะเป็นวางแต่ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรวิญ,ญญาณบางนะไม่ได้มีอะไรกทาบางนะเขาบอนนเขาติดหัวหเจ้าสิตายเลย <laughs> ยังมาซ <laughs> ื้ออะไรอีกบิด <laughs> บัน <laughs> <laughs> อ๋อบ้านนี้กะต่อไปใช่เนาะมีเพื่อนมีชั้นอยู่นี่มีเฮือนอยู่ใหนนะผู้มีเฮือนดิน,นลักลขักบ้านนี้กะสชิฮายังระบาดนีิเนาะ เลี้ยงชีพเจ้าของช่วงนี้อตัดพื้นกับมือเเอาติวก็ได้เเอาเอยู่ชาพื้นปกติทำไปแต่โมมีด้อยู่นี่เนาะทางนี้มันมุมีไม่เนาะมันก็อยู่บ้านนกพงเนาะซื้อรถไทให้กเมือเอาอยู่บ้านนกพงพนลงเงินวะเครื่องตัดข่าฮะเครื่องตัดข่าเละเครื่องตัดเข่าแบบไร่นจะยังตัดข่านอ๋อเขาจ้างบอสสมมติว่มีเขาจ้างเขา่ยจไเนะ เป็นอยู่บ้างเป็นเออคอยกระตัดเป็นคือกันเย็นออกมาได้พออยากได้รถเกีียวเข่าเย็นออกมาได้ผ้ากันขายคือแจ็คตัตไม่นะบอย่าว่ากับบักเกิดจากจากนานาบักเกิดขายทีมเจ็ดเซนกีบเด้อพี่น้องบอขายให้ได้มึงขี้ไก่เหรอวบอมึงขายเราบาดจ็บกันั่นเนาะเราจะกปัวเมียเราจะกปัวเมียก็ขี้ไก่ได้มีช่างเนาะอย่างวะ มึงเอาเงินไปเสื้องไงซุกมึงยังพออล้วเอาไปเสื้องกูอีกเว้ยเป็ดเอตาทานกับบัลีกนี่ยมัได้ให้กูจักเกย์บเลยพออะไรปลาไปกันขึ้นกูซอมเบิงเบิ่งกูจับได้เบิ่งในคุณคืนเจ้าเดี๋ยวนี้คือว่าอยากได้จักตัดเข่ามาถ่ายรำคาขาอยากได้จักสตินค่อยน่ะเอาอยากเลื nice. oh. so hard, ่อยไม้ไม yeah. right. ้ได He ้ก็ะยาละคอยคอนน้ำแม่คอยเอาได้เด้อไหมอะไรเขาก็ให้เลยเถื่องมากบอกคำได้จักตัดเข่ากับใครอยู่เนาะแบบว่าจักสติ้นเขาเกี่ยวเข่า าแม่เขาว่าเขาจะได้จากสตีนนะเป็นความคิดที่ดีได้เขาเวียกคือว่ามันถ่อชูนาเวียกอยู่แล้วแม่เขาจะได้จากสตนยังว่าเขาจ้างมีเรื่องบ่เขาจ้างเขาเองเมนเมนเมนขอเงินแน่มาเกิดกูว่านาเขากืบโบเรมี่เนาะมึงสิเป็นเทวดากูกบิยานในเอเด้อ แม่กูได้อยู่ทางหลังระวังมันเตะปากมัเบอร์สามิบนี่แบบนี้ได้อยู่ชองคนกับว่าแบบนี้บอกกลางคืนเนี่ยจะมุ่งนอนไหยนอนแต่กระมังไเจ๊งนอนเปิดมุ้งมาเลยตื่นแตีสามีสี่ตีสามตีสี่อยู่ในนี้อีใบบมีอ้าวปรึกษากันสุทยดังเลย เนาะหรือว่าเอ้ามิติสูนี่ไอ่็ะได้ใช้เนาะน่ารักเด็กจะต้องอาศัยทั้งผู้เป็นไอ่เนี่แหล้วทีแองเลยเนาะอืเรายังว่าพอผูคว้าใน่าเราบริเวณถือว่าเราทนมัดได้นี่สมมติว่าลังเกือเมียอยากฉกใช้เรากัโฉกใช้รถยอมเจ็บยอมปวดอันนี้เมียคอยนี่ยเว้นผัวเกินแมันชเป็นแน่นแล้วบ้ดนเดินไปเนาะ เบิ่งคักแน่เนาะเบื้องคั่กเลยอันนี้เป็นเมียนี่นะจะเป็นผัวเนาะคอยเป็นผัวมึงยาโรกมึงมีอยากตายอย่าไปว่าเราเนี่นั่นเอ้ยบอกแม่นไอฮะบอกยายามันก็บยามันมักไปบางอันนี้นะมันมักไปมันดื้อคือมาหน่อยมอวานนี่คือว่าโบเห็นเพื่อนเมัวนไปเพื่อนได้ไปเห็นเพื่อนอยู่ใช่ไหมนั่นลูกมักไปแม่มาเองมันมาเองบ่บที่มีไ่ไปน้ำโบ วเดียวนี้นะมาลอมาหน่อยว่าว่ง่ายว่าว่าง่ายว่าคำเจ้าอยู่ใช่ยู่หันเนาะให้ไปนี่บอไปเนาะเนี่นคำบอเทิดอยู่นี่นะเราไปใช่ไ่ได้หรอกนี่บม่ได้ล้นี่มาหน่อยก็ปลูกอันน้นี่นี่ฮ่่า เราต้อต้เเจสต้อาเล่้าบบบอนั้นแหละคออต้นคนเลซือาองอยากเห็าก็เลยอต้นคนล่าก็เลยอยเก็บถึงนนี่เจ้าว่าเจ้าหาเห็ดบโกเป็นเลนไรกู้วยให้ว่าเจ้าว่าเจ้าหาเห็ดคนมาจากเเจ้าเลยเปลี่นแบบนี้บอกคอยบ่เคยเห็ดผู้ใดบอไม่ได้คอยออกลูกแลลูกคอยเสียอะไรเขาบอกคอยตายเออ ยันมาหาเห็ดคนนะเป็นแบบนี้เนาะคนคาสาเตานี่ไปกี่ตัวพอทางบ้านคอยว่าคอยตายแล้วขาว่าบ่าเออว่าบักแม่นข้าคอยทิมพ่อคอยไปบอกบํานานว่าไพเมนเมนะฮะทิมว่าภาษาพีไพเมนเมนพวกเกาห้าเขาแล้วเกาเ้าอยู่บ้านป้ากันกับเขาอะไริังสิไปว่าชื่อเขาอยู่แต่กระซกกลายนี่นี่คบกันอีกยันหาแถวนี่ ยันเกาเท้าในคอนี่มีเรื่องลูกน้องพ่อเต็มบันคุกเลาะซ้ำมันให้เงี้ยกูไปใครที่กลัะนะใใกวให้พ่อเต็มบันคุกเลาะกูอเอาในรูปแฝงน้องใส่เด้รูปแฝงอะไรเด้อกูเอาน่ะมึงมีเรื่องเดากระกินข้าวกินน้ำอยู่บ่อยไหมกินกินอยู่เอเอแล้วมึงเฮ็ดบุญให้พ่อก,กูพ่อก,กูเสียแล้ว นี่ตามหากูดูนี่นะเสียเลยอือพวกเขาปลูกไว้อยู่บ้านกับเอาเซนเอเสียแล้วอือวเขาชิไม่หยาดน้ำกูอ้าวกูผูกยังเแห้งเลยบางแมนมันยังบ่ได้ตายเนาะบางแมนนะบางแมนมันอยู่ตะคอตะขามมึงเรื่องมากนี่พวกกูพวกกกับพวกพวกปลายนั่นอยู่น้ำกันดูนี่นะมึงมีเรื่องสุกภาพกันโลดมึงมีลายดันมึงมีลายใช่ไหมนะ ตายหึ่งพระมันมามึงตายโลดใครไล่ลายเม่นผู้นันน้นชนะบ่เอ oh. อพวกไครักลายอยู่เมืองไก <c oughs> มาหน่อยค้อยขอยมาให้กบเขาจะปีกใครจะพวกใคเจ็บเอ้ามาเขา่าหนี่งบ่มาเขา่ <c oughs> ามันฑิตบ่เดี๋ยวได้ครูใหม่เดี๋ยวไปตักน้ำมามาเอาน้ำใช้มาเข่าบันฑิตน้ำนี่เดี๋ยวว่าเอาน้ำนองเนอะาน้ำตุ๊กไไนี่ยได้บัญชานนี่ แม่เจ้านะตาไปเลยนะมาหน่อยเฮาผูกเป็นคนไปนะพวกคนใส่เฮาเราเราบอสบายได้เใบมันนี่ไ้เธอเราเป็นไข่ใจอันเจ้าต้องเอาใจเราเนี่ยจังหน่อยจังหน่อยแล้วหนีเมื่อหนีไปวังไม่หนีแพ่งนะเจ้าเราอกก็ไม่ตีเรากำลังอยู่นี่แจ้าเราบอกให้เจ้ามาเข่าเจ้าต้องมาเพราะมีน้ำ งานลูกก็บว่าบ่มีน้ำมันมีกระตุกน้ามันบว่ามัมีกระตุกใครบอกใครสิเจ้าคนตีนกูก่อนน้ามันบอกเจ้าก็ตีนกุกผู้กี้ขัดน้าลูกว่ากูขี้กีดขมึงมีเรื่องอันนี้แม่มันครึ่งหนึ่งนี่ลูกมันพึ่งหนึ่งนี่พอมันอยู่กลางมึงมีเรื่องแม่มันขึ้นมามึงมีเรื่องตายอะไรตายปากอะไร กูไปไหดไตะปากมาน้อยๆโตหนึ่งซองโตนะยิงโดมกับกูมาในานะยิงดมกูเลยนะอืมนี่หอดิงดมเหมือนกูมาในามีบอเห็น,นเขาเอ้นเอ้เอ้เอมันมันก็ไลรอะไรแ,แ<อ>ต่ทำไมมันก็นขึ้นการตำผู้ใดคนนั้นตายโอ้กูมาในแหละนะฮะอืม <laughs> โอย ให่เธอโดดมวยจ้าห้อนยังไม่ก็ตายเออเขาเอิญนเราเซินว่าครูมาในคือลูกนูนี่แหละดำๆน้อยๆนะตัมผู้ใดคนใดตายมีแต่เงาจริอๆเธอเฮ้กูมาอฏิบัติกระเอาเซ่เด้บอกให้กูเฮียนมาเมิดกันสะโคบังนะพี่สร้างเลยกูบังทางอะไรเลยนะโมบังเลยก็บังน้องไส้เลยบังหัวจิตแล้วกูบังคนเจ็บศอกเลยนะคนเจ็บศอกตะกี้ตาซำ นะบังหัวใจได้กูบ,บงับงหัวใจกูม,มีเรื่องบอกบังตีนได้ยังไงบังตีนคือว่าบังมือ,อมบังมือได้คือว่าบังตนีนแล้วก็แล้วมเชื่องมากเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นัทปง <laughs> <laughs> ไม่ปหูกันนะกูเกินไปไปไม่ได้หูมันไม่ได้หูดอกผู้ เวสคอยน้ำไม่ได้แร้กก็ะทาจะคอยนะอืริางานเทนแองานขคมเจ้าอยูอ่พี่น้องไงเนาะทางบาเทอดว่าจะทางปลากบ,บุมีพระบ้านอยู่ๆก็ไม่ได้เสียเขาไปเสื่องผู้หนึ่งเสื่องของผู้หนึ่งเขา้าผู้มาให้ตั้งมาให้แล้วผู้รักตั้งรัก เออ oh. บะแมนวายอยู่ๆแล้วมันสิค่อยสิพิธิมมือนกันขาบลักนี่ยังเห็นยังเห็น,นเก่านี่ข้าวไอต้นไม่นี่เบิ่งนี่หลักหัวนี่เบิ่งนี่มีต่กําแพงเลยนี่เน <No. S 2> อะเจะว่าจะว่าหลักัวมันนี้กําแพงมุ่นสดๆเลยนี่เ mm. มนอทนเว่าขาหลักซาสุกอยซำได้เนอะพวกมนุษย์นะไม่ได้เห็นเนะพวกมนุษย์คือที่เอ็ดกับสุกอยพันมานะก็บอกว่ยสุกอยทำเขาก่อนเขาจะเห็นอืมเออ มาเห็นนี่ก็มากดูแลบุตรทีนี่เนาะเพือว่าเหมาะได้อยู่เนาะได้แต่ว่มันก็มาอยู่เองมันนะขึนเขายังไงค้อยบอกไม่ยากสื่อมันมาเองมันเลยมันมาเองมันเบ้ได้ใช่เบะมันก็มาเองมันงูอควายมันก็มาเองมันเออเลี้ยงเอาเลยบบบนี้เออเลี้ยงเอาเลยแค่นี้ควบคุมเอาคกระบะเยซูมีเยซูมีหน้าผูเสียมาให้แต่ว่นี่เขาให้บอกดอกก้อยสิรักนี่ค้อยบารักคือเขาบอกโก้ะนักจับได้หมดไปหาลักแถว แถวนาถึงในจุดม,มืดของคนบ้านนาถึงหลักของเขาบอกงูควายหมูมืดหลักหลักไใเป็น้องไงเนาะอันนี้อ่างใจบะโกสิไปปาดข้อทิ้นถ้าว่าไปปาดข้อทิ้นก็มีคอเทวาดามาใส่อ,อีกแหังคอยเป็นเทวาดาโลดมีเรื่องอกง <laughs> านซาดบ่เข้าอยู่ดอกเออ มีแต่ว่าเขามาอยู่ที่เลยมึงเขาได้เพื่อนในชาติมึงเขาคงแมกได้คำว่าเขามีบอลอันเปิขายไหมขายยังกะไปซื้อเอาอได้คอยขอลองเปนน้ำเสจเจ้านี่คอยขอลองน้ำไอพีโขกพีปาก,ปากอนอม่ยนี่ไม่พระเยซูนี่หลังหวนี่คอยแต่ว่าคอยไปไ้อยากเป็นปอบแต่ว่าเห็นก็ตายกันขึ้นแล้วเอาโลดแ้อ<ม>เอาคอยทั้งตายเลยให้เป็นปอบ ขาว่าเขาเป็นปอบทอดคอไปนะโอ้ยโบเป็นดอกนอะบุกไปอยากเป็นแบบนั้นนั่งเบานั่งเบาบวบอยู่ใช่ว่าเป็นโปะบอกยานว่ากลางคืนน่ะไปนะไปก็อึ้งบุรีอันบุรีบุรีอันบ่เถิดเอาอันโมหนึ่งชบใช้ไว้เนาะบ่เถิดมาดักเข่าบ็ได้แล้วเพราะว่าได้วิชาก็ได้แค่เห็นแต่คอน่ะคือไอตาบานุกรุงเวาน่ะนี่น่ะอีเแ่านั้ไปลูกใส่ไว้ใส่ลูกแปวนี่นะ เรียบร้อยเลยยันมาคืนยันมาคืนน้ำหนังกันได้เอ่ยไปเจ้าไปแต่คอไปแต่หัวรถมดพัวเอาอันมันหนึ่งชบเฉลนมาโดนเข่าบ่ได้เพราะแห้งเจ้าเออหัวนอยู่เนาะแล้วคือมันหนึ่งไปไปปะอยู่ในภูมิภูมิใหม่อยู่บ้านน่นน่ะบ้านยังบ้านกระเบาเซียคือมันหนึ่งเคยอายจนมือยแหวะบ่แหวะแหวะหัวชบเข่าบ่เอาหัวชบเข่ารักกินน้ำเกลือก็อยู่ในมันหนึ่งหัวเนาะ เก็อาจจะซ้ำมือมาหนึ่งอะไรจะพอ่อ,ออืมเออคอยจื้อได้เออพี่น้องเองเนาะถือว่าอ่ามาอยู่ทีใหม่แต่ว่าก็ยังบ่ฮู้บ่อนทำมาหากินนอกแค่จากใไซเบอร์กบนอกบ่อเถอะฮึมน,นอน,อน,อนไ,ได้พี่น้องเนาะเออพี่น้องเองเป็นนอนช้าพักพ่อนพี่น้องที่เป็นกระกว่างอยู่เลยจากะมึงนี้มันก็มีทางในพี่น้อง มีทางใครดีแต่ว่ามันใกล้น้องใกล้น้องน้ำน้องยังน้องเนาะขอได้เงินนะปกุบยาวไปกุบมันจังนัจนนั่นน่ะวนอาบน้ำเพิ่นกับใครมีน้ำนองน้ำยังนะแต่ว่าจากหน้าทางมานี่ก็บ้ได้ไก่พันไดพี่น้องมานี่ก็ะเบะเข้ามาโดน อะไรอ่ะเนี่ยตีบอทเป็นนอนอ่ะต่ว่าเขาหัวกระสิกับให้บัานพี่น้องทีมงานก็พากันเมือเบิดอิดภัยก็ต้องกลับขอโทรัอภัยอะไรอ่าตามธรรมชาติเราพี่น้องเนาะคือเก่าพี่น้องไงเนาะจะว่าเนี่ยไหนนอกวิจิตเนาะทางไหนไล่เมื่วันของในวิจิตองขร ว่านั่นกลเก่าพี่น้องไงเนาะแห้งนักพี่น้องจักนอกแค่จากอันหาหืดหายาให้กินคือบอเทิด์ว่าเอาแต่ผูกไว้แล้วจะเป็นคนเอาให้กินแต่เพราะว่าคือทางอันด้านชาวใบานี่อ่าบางเถื่อมที่เขาไ่เชื่อแล้วหรอกขู่มีคนเอาให้เรากินนะดิน<ม>อ่าเอาไป<ม>ลเลยผูกไว้งามขามผูกไว้ให้เรากินยาให้มันสติให้มันเย็นก่อนนะแม่ กูไปตลอดได้พนะีเนาะงแมนเดี๋ยวอันปวดเบออาง่ายใช่ไหมคือว่าการเป็นปวดของเราถ้าว่าเขาไปบอกแล้วว่ายากินอ่าตัวนั่นตัวนี้นี่คลอฟซีเิ่นเบาะนะบางเทือกอะอาจจะบุก,กินได้จริงของบางคนนะไลีฟซีนั่นจะหายินยูคนนี้ฟซีเพิ่นเช่นมาบอกอยู่แมนเขาต้องอ่าเพราะว่ายาให้เราช่วยเรางามมาต้องตัวเราไปนำ้ำผ่นน้ำพี่น้องยากินแต้งงามจังเช่นจังซี่เนี่ยบางทีอาจจะอันนั้น พี่น้องเลยเนาะคลิปนี้กับสิประมาณนี้แหละพี่น้องผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำเอฟซีเพราะว่าบอเถิดเราก็คุยต่อบปได้นะเราปวดหัวเราเจ็บหัวแห้งเราเป็นไข่เราอะแต่มีแต่เมียบัตรบัตไปได้เลยนะเขาไปจักคบกนบะัตรน้ำพี่น้องเนาะผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่นี่มีแห้งมัตสุกุชุกคนเนาะพี่น้องเอฟซีทางทางลาวทางไทยหรือว่าทางต่างประเทศนะผู้รับผู้ใหญ่หลายๆคนแต่ผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำอ่าสำหรับคลิปนี้แบบเย็นๆกับสิบุบลงไว้ก่อนพี่น้องเนาะ พลาดจะต้องกราบขอโทษขออภัยหล,ลายๆพี่น้องอเราปกะกาศคำว่าสบายดีสบายดีประชาชนเนาะ